ห้องน้ำก็คือห้องน้ำเพราะว่าเราใช้แค่อาบน้ำไม่มีความจำเป็นต้องล้างบ่อย เมื่อก่อนเตยเคยคิดแบบนี้เลยค่ะ จนปล่อยสภาพห้องน้ำไว้แบบเนี้ย ยอมรับเลยนะว่าเป็นคนขี้เกียจขี้เกียจแบบขี้เกียจมาก ไม่ได้เก็บไว้ทำคอนเทนต์ใดๆทั้งนั้น แต่บอกเลยว่าเป็นแหล่งรวมเชื้อโรคแบคทีเรียทั้งนั้นเลยค่ะ ไม่ว่าจะทั้งสูดดมเข้าไปหรือว่าทั้งสัมผัสผิว ล่าสุดไปได้น้ำยาทำความสะอาดอเนกประสงค์ตัวใหม่มาค่ะสำหรับเตยราคาแอบสูงอยู่พอสมควร แต่พอลองใช้แล้วงงไปเลยอะเดี๋ยวดูตรงนี้นะ คือแทบไม่ออกแรงเลยอะปื๊ดไปเลย ตัวนี้เป็นน้ำยาทำความสะอาดอเนกประสงค์ของโฮมแคลใช้ทำความสะอาดได้ทุกที่ พื้นสุขภัณฑ์ห้องน้ำตัวนี้มีเครื่องหมายออร์แกนิก แล้วก็ปลอดภัยต่อสัตว์เลี้ยงด้วย กลิ่นหอมสังเกตเลยนะว่าเตยไม่ได้ใส่ถุงมือเลย แล้วพอมาอ่านอีกทีนึงเขาใช้ผสมน้ำหนึ่งต่อสี่เพราะฉะนั้นแกลลอนหนึ่งคือใช้ได้นานมาก น้ำยาหนึ่งส่วนผสมน้ำคูณสี่ไปเลยค่ะ แกลลอนหนึ่งขนาด หนึ่งพัน มิลลิลิตร ก็คือลิตรหนึ่ง ห้องน้ำเตยที่คราบสะสมมานานมากๆ ไม่ต้องบอกก็รู้นะว่านานแค่ไหน แล้วดูดิ ดูตรงกระจกอันนี้นะ คือแบบตอนใช้คืองงไปเลย สำหรับเตยเตยเชียร์ตัวนี้นะ อยากให้เพื่อนๆได้ลองบอกเลยว่าทุ่นแรงไปเยอะ สาเหตุหลักๆที่เตยขี้เกียจล้างห้องน้ำก็คือน้ำยาทำความสะอาดที่ใช้อ่ะกลิ่นมันแรง เพราะเตยจะเลือกตัวที่มันแรงๆกัดแรงๆจะได้ทุ่นแรงเราไปด้วยความที่เราเป็นคนอ้วนก้มเกิมลำบาก ดูคราบกระจกนี้ดิเทียบกันสองข้าง สำหรับเตยข้อเสียเขาคือ คือในส่วนของฝาปิดเตยอยากได้แบบเป็นปั๊มน่าจะใช้สะดวกกว่า เนี่ยคราบพื้นคราบน้ำที่มันขังอยู่นานๆ ก็ออกหมดเกลี้ยง ตัวนี้เขามีกลิ่นหอมแต่ไม่ใช่กลิ่นหอมแบบแสบจมูกนะ หอมแบบละมุนละมุน ใครอยากตามน้ำยาตัวนี้พิกัดอยู่ในตะกร้าข้างล่างเตยแปะไว้ให้แล้วค่ะ